ทุกความคิดของคุณจิตก็คือความคิดนั่นเองนะ ทุกความคิดของคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร วิธีสังเกตง่ายๆมันสังเกตได้ที่อารมณ์ของคุณ พลังของคุณความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณรู้สึกท้อเหนื่อย กำลังคิดอะไรอยู่ทำไมเราไม่ทำอะไร ทำไมเราไม่สำเร็จเหมือนคนอื่น คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครูจะให้วิธีที่คุณจะช่วย สั่งจิตตัวเองนะเป็นเจ้านายความคิดของตัวเองเจ้านายจิตของตัวเองไม่ให้ท้อไม่ให้สิ้นหวังไม่ให้หมดพลัง มีไหมเคยนึกอะไรไม่ออกไหมเคยเครียดแบบจนนึกอะไรไม่ออกป่ะแบบนึกอะไรไม่ออกแล้ว คุณกัญชยาบอกทำไมเราสวยอย่างนี้เป็นคำถามที่ดีมาก เป็นคำถามที่ดี ดีมากเพราะอะไรทำไมเราสวยอย่างนี้เดี๋ยวสมองคุณเวลาคุณตั้งคำถามที่เป็นบวกสมองคุณมันจะไปหาคำตอบนะหาคำตอบที่เป็นบวกให้คุณ แต่ถ้าตั้งคำถามที่เป็นลบมันก็จะไปหาคำตอบที่เป็นลบจากประสบการณ์ลบๆในอดีตของคุณมาเช่นเดียวกัน ข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งทำไม หลายคนถึงเครียดแล้วก็นึกอะไรไม่ออกนะอยู่กับความรู้สึกท้อแล้วก็หมดพลังข้อที่หนึ่งคือคุณซีเรียสกับชีวิตมากเกินไปนะซีเรียสมากเกินไปคุณคิดมากเกินไปคิดมากเกินไปกับชีวิตเอาจริงมากเกินไปกับชีวิตจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันต้อง relax มันต้องสบายสบายมันต้องสนุกนะคะมัน <laughs> ชีวิตมันไม่ต้องแบบ <laughs> เข้าใจไหมหลายคนนี่แบบ ฉันต้องอย่างนี้ฉันต้องอย่างนี้ฉันต้องอย่างนี้เข้าใจเปล่าชีวิตจริงๆมันเป็นแบบนี้ อย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังกับมันมากมากเกินไปสำคัญอยู่อย่างเดียวมันมีกฎแห่งชีวิตข้อเดียว คือทำยังไงก็ได้ให้คุณ be happy now ตอนนี้หลายคนที่คิดอะไรไม่ออกเพราะจะเอาจริงกับชีวิตเนี่ยมันต้องอย่างนี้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 คือพยายาม control พยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิต โอเคไหม คนถ้าเป็นแบบนี้คุณจะท้อคุณจะ จิตของคุณเนี่ยมันจะพาคุณไหลลงต่ำมันจะคล้อยตามสิ่งชั่วร้ายความคิดชั่วร้ายที่จะพาคุณเนี่ยรู้สึกต่ำต้อยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกไม่เท่าคนอื่นรู้สึกไม่สำเร็จเหมือนคนอื่นรู้สึกไม่พอใจในชีวิตรู้สึกไม่รักชีวิตตัวเองมันเป็นแบบนั้นโอเคเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง เพื่อนๆจดไว้นะจดไว้คุณจริงจังกับชีวิตมากเกินไปนะ ชีวิตมันไม่จำเป็นจะต้อง เข้าใจป่ะคุณจะชีวิตมันต้องมันต้อง relax มันต้องสนุกอ่ะมันต้องสนุกเข้าไว้มันเวลา สำคัญที่สุดคืออย่างเงี้ย จงทำให้ดีที่สุดทุกขณะเท่านั้น จบ จงทำให้ดีที่สุดทุกขณะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำดีที่สุดทุกขณะ คุณจะไม่มีการมานั่งท้อหรือต่อว่าตัวเอง โอเค นี่มันอยู่ในข้อตกลง4ประการข้อที่4นะข้อตกลง4ประการนี่เป็นหนังสือชื่อดังเลยนะที่ถ้าใครเอาข้อตกลง4ประการ4ข้อนี้ไปใช้ชีวิตคุณจะ ถูกนำพาไปสู่ความสุขแล้วก็ได้ความสำเร็จตัวเบาในที่สุด ข้อที่4นั่นก็คือ always do your best จงทำดีที่สุดเสมอทุกขณะเมื่อไหร่ที่คุณทำดีทุกขณะคุณจะไม่มีทางมาต่อว่าหรือ ว่าตัวเองหรือตัดพ้อเราน่าจะทำอย่างนั้นนะเราน่าจะทำอย่างนี้นะเราต้องทำอย่างนั้นนะเราจะต้องทำอย่างนี้นะไม่มีเพราะมันดีที่สุดอยู่แล้วทุกขณะ นี่ข้อตกลง4ประการข้อที่4แล้วชีวิตมันไม่มีการเปรียบเทียบด้วย จิตที่เปรียบเทียบ จิตที่เปรียบเทียบคุณจะคิดอะไรไม่ออก ถ้าคุณมองชีวิตตัวเองกับคนอื่นคุณจะคิดอะไรไม่ออกไอเดียไม่มา ไอเดียไม่มาคิดอะไรก็ไม่ออก จิตที่เปรียบเทียบคือจิตที่ไม่สร้างสรรค์ ใช่ไหมใครอยู่ตรงนี้จดเลยนะจิตที่ไม่เปรียบเทียบคือจิตที่ไม่สร้างสรรค์แปลว่าอะไรเมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปอยู่ในเกมเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ย คุณจะนึกอะไรไม่ออกเลยจะ create อะไรก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรก็ไม่ได้ แล้วปรากฏว่าความท้อความสิ้นหวังมันมาเพราะอะไรมันมาเพราะคุณไปผิดทางเพราะว่าคุณรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้แต่จำไว้ว่า always do your best จงทำดีที่สุดทุกขณะและทุกขณะของคุณ คุณจะต้อง now now ของคุณคือ happy now ของคุณต้อง happy now ของคุณต้องมีความสุขทุกขณะ เวลาไม่มีอยู่จริงเวลามีแค่ปัจจุบันเท่านั้นไม่ต้องรออนาคตอะเพื่อที่จะมีความสุขความสุขคือตอนนี้ไม่ต้องรอมีความสุขตอนได้เงินเยอะกว่านี้ไม่ต้องรอมีความสุขตอน แต่งงานหรือได้คู่แล้ว เวลามีแค่ตอนนี้เท่านั้นจบ ถ้าคุณมีความสุขไม่มีความสุขตอนนี้คุณจะมีความสุขตอนไหน <laughs> ถ้าไม่สุขตอนนี้จะสุขตอนไหน นี่แหละคือคุณต้องเป็นเจ้านายแห่งจิตของตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะต้องทำให้ขณะนี้มัน happy เสมอแล้วขณะนี้มันต้อง my best ดีที่สุด ฉันจะทำดีที่สุดโอเคทุกขณะเลย เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย always do your best ทำดีที่สุดตอนนี้ทุกขณะ นี่คือกฎแห่งชีวิตนี่คือกฎข้อเดียว กฎข้อเดียวในชีวิตนะคะท่องไว้มันเป็นกฎแห่งชีวิต กฎนู่นกฎนี่ไม่ยังไม่ต้องแคร์กฎแห่งชีวิต แล้วเป็นกฎสัจธรรมกฎธรรมชาติเถียงไม่ได้ Be happy now คำว่าปัจจุบันสำคัญที่สุดแปลว่าอะไร ปัจจุบันของคุณคุณต้อง happy ที่สุด คุณต้องมีความสุขที่สุด คุณต้องทำดีทุกขณะที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า เดี๋ยวรอให้ฉันได้อันนี้ก่อน ครูสอนเสมอ เราเข้ามาอยู่ในเพจแห่งความสุขเพจ happiness เพจที่สอนเรื่องความสุขศาสตร์แห่งความสุขอย่างแท้จริงเนี่ยระวังนะคะ จิตเนี่ยธรรมชาติของจิตของมนุษย์เนี่ยมันจะไหลลงที่ต่ำเสมอ โอเค ทำไมมันเป็นเหตุผลที่เราจะต้องเป็นเจ้านายมัน มันไหลลงที่ต่ำ ข่าวลบมันก็ไปแล้ว ได้ยินอะไรลบๆมามันไปแล้ว มันถูกดึงไปแล้ว ถ้าไม่ควบคุมมัน มันไปแล้ว โอ้ได้ข่าวว่าเพื่อนบ้านทะเลาะกันอ๋อเหรอ ไปแล้ว <laughs> โอ้ได้ข่าวว่ามีคนอะไรก็ไม่รู้ ไปแล้ว โอ้ได้ข่าวว่าคนนั้นเนี่ยไปไม่รอดไปแล้ว <laughs> โอ้ยได้ข่าวว่าคนนั้นทะเลาะกัน เห็นเดินกันอยู่ดีๆรักกันอยู่ดีๆผิดใจกันอยากรู้อยากรู้ <laughs> ไม่ control มัน ฉันไม่ใช่เจ้านายแห่งจิตซะละฉันไหลลงตามความสิ่งชั่วร้าย ถ้าคุณไม่ควบคุมมัน คุณก็เป็นทาสมัน จริงๆนี่ต้องมาขยี้เรื่องจิตนะจิตมันไหลลงที่ต่ำจิตเนี่ยมันคล้อยตามสิ่งชั่วร้ายเสมอนะคะ จิตมันมักจะคล้อยตามสิ่งชั่วร้ายเสมอ มันมักจะคล้อยตามความสิ้นหวังเสมอ คิดอะไรกับตัวเองทุกวันตั้งแต่ตื่น ทำไมคนนั้นสำเร็จแล้วทำไมเธอยังอยู่ตรงนี้ ทำไมเธอไม่ทำอะไรสักทีทำไม ถามคำถามด่าตัวเองเป็นลบตลอดเวลา จิตตกเร็วมากเห็นไหมคุณเจสนี่เป็นเรื่องจริง เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติของจิตครูจึงบอกว่าการที่คุณถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องเป็นเจ้านาย ของจิตของความคิดตัวเองอย่าเชื่อมันอย่าเชื่อมันคิดอะไรอย่าเชื่อมันอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเชื่อ คุณรู้เปล่าวิธีการที่ทำให้คุณเนี่ย สามารถผ่านความคิดของตัวเองได้คืออะไรที่ง่ายที่ดีมากๆเลยนะใครที่คิดเยอะใครที่ชอบคิดเยอะคิดมากเนี่ยทำยังไงรู้เปล่า นั่งสมาธิ ไม่ต้องแบบคิดภาพต้องแบบโอ้โหหนูต้องรอไปใส่ชุดขาวหนูถึงจะนั่งได้ไม่ใช่อยู่ที่บ้านก็นั่งได้ เพราะอะไรทำไมถึงนั่งสมาธิช่วยได้เวลาที่คุณคิดฟุ้งซ่านเพราะเวลาที่คุณนั่งสมาธิเนี่ย คุณเป็นช่วงเวลาเดียวที่คุณไม่ต่อต้านความคิดของคุณ คุณเห็นมันมาแล้วมันก็ไป มันก็เป็นแค่ความคิด ใช่เปล่า ใครชอบวิธีนี้เอาไปใช้ อยู่เฉยๆก็ได้อยู่เฉยๆไม่ต้องมีมือถือไม่ต้องอะไรอยู่เฉยๆเนี่ยหลับตาเฉยๆก็ได้อะ หนูไม่ชอบนั่งสมาธิอยู่หลับตาเฉยๆช่วงที่คุณหลับตาช่วงที่คุณอยู่นิ่งๆเนี่ยเป็นช่วงที่ สมองคุณมันไม่เถียงอ่ะมันไม่ต่อต้านอ่ะคุณคิดอะไรมาคุณนั่งดูมันไป โอ้วันนี้ลืมพูดกับแม่เรื่องนี้โอ้วันนี้ลืมโทรหาคนนี้เรื่องนี้โอ้วันนี้มันเห็นไหมมันมาของมัน แล้ววันหนึ่งมันกี่เรื่อง 40,000 ถึง 60,000 เรื่อง แต่จะมานั่งจับความคิดเป็นไง เหนื่อยไหม 40,000 ถึง 60,000 เรื่องต่อวันนะต่อวัน ใครจะมานั่งจับความคิดได้มีเปล่า <laughs> มีไหมที่จะมานั่งจับความคิดตัวเองอ่ะ 40,000 ถึง 60,000 เรื่อง วันๆไม่ได้ยืนเลยโอ้โหครูสอนเป็นเจ้านายแห่งจิตแปลว่าฉันเนี่ยจะต้องมานั่งจับความคิดตัวเอง 40,000 ถึง 60,000 เรื่องวันๆไม่ต้องทำอะไร ฉันจะเป็นเจ้านายแห่งจิต <laughs> วิธีที่ง่ายที่สุด วิธีที่ง่ายที่สุดที่คุณจะควบคุมจิตคุณได้ เปลี่ยนทิศทางหรือสั่งจิตของคุณได้คืออะไรรู้เปล่าความสำเร็จ ท่องไว้นะ ท่องไว้ตรงนี้แล้วก็เขียนมา ความสำเร็จเป็นเรื่องง่าย ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องยาก no ไม่ใช่เรื่องยาก มันง่ายมากโอเคไหม บางคนเครียดกับชีวิตคืออยากสำเร็จ อยากสำเร็จ เห็นคนสำเร็จเฮ้ยทำไมฉันยังอยู่อย่างเงี้ย ความคิดชั่วร้ายทำไมฉันยังอยู่อย่างเงี้ยทุกคนนี้ไปไกลแล้วเฮ้ยเรียนมาด้วยกันร่ำมาด้วยกันไปไกลแล้ว จิตเปรียบเทียบคิดอะไรไม่ออกไปไม่ถูกแล้วหลงทาง คุณเจสบอกความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายอ่ะ ใช่แล้วเพราะอะไรเพราะมีความเชื่อผิดๆมีความเชื่อผิดๆความเชื่อหนึ่ง อยากรู้ไหมความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความสำเร็จ ความเชื่อผิดๆที่ว่าการที่คุณจะมา relax หรือหัวเราะหรือทำอะไรที่มีความสุขเป็นเรื่องไร้สาระ คนสำเร็จมันต้องน่าเครียด คนสำเร็จมันต้องทำอะไรหนักๆฮีโร่ในสังคมต้องเหนื่อยต้องปาดเหงื่อนั่นคือฮีโร่ในความเชื่อเก่าๆความเชื่อของคนที่ยังไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ฮีโร่ต้องปาดเหงื่อ ฮีโร่ต้องหนัก จะได้รับการยกย่องต้องเหนื่อยต้องดูเครียด คุณอยากเป็นคนสำเร็จแบบเครียดหรืออยากเป็นคนสำเร็จแบบมีความสุขแบบหัวเราะทุกวันเอาแบบไหนวันนี้ ครูอยากเชิญชวนทุกคน ออกมาสร้างความสำเร็จแบบคุณเนี่ยมีแต่ความสุขมีแต่เสียงหัวเราะ ได้ทำแต่เรื่องสนุก ไหนๆจะสำเร็จแล้วจะสำเร็จแบบหนักหรือเหนื่อยหรือว่าสำเร็จแบบมีความสุขหัวเราะทุกวัน เอาแบบไหน เพราะฉะนั้นภาพความเชื่อเก่าๆการที่คุณจะเป็นคนรีแลกซ์หัวเราะโอ้ยไร้สาระ ไม่มี คนสำเร็จที่ไหนเขามีความสุขขนาดนี้คนสำเร็จต้องดูเหนื่อย ดูเครียด มันต้องดูเครียดเหมือนยุ่งทั้งวัน คุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหมว่าจริงๆความสำเร็จมัน ถ้าคุณเรียนรู้เนี่ยมันไม่ควรจะยุ่งทั้งวันนะ เข้าใจป่ะครูเคยทำภาพหนึ่งที่ครูถ่ายแบบ ทำท่าที่ ตัด 1,000 สิ่งอ่ะใครเห็นมั่งใครเห็นช่วยกดหนึ่งหน่อย ที่ตัด 1,000 สิ่งอ่ะ จริงๆเนี่ยความสำเร็จมันต้องตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออก ตัด 1,000 สิ่งไม่ใช่เพิ่ม อันนี้คือเคล็ดลับที่ครูชอบมากเลย ตัด 1,000 สิ่ง ความสำเร็จมันง่ายถึงขนาดที่ว่า ถ้าคุณอยากรู้ ว่าคุณสำเร็จหรือยัง คุณเช็คได้ยังไงรู้ไหม ถ้าตอนนี้คุณมีความสุขเท่ากับคุณสำเร็จแล้ว ถ้าตอนนี้คุณมีความสุขเท่ากับคุณสำเร็จแล้ว เกณฑ์การวัดอยู่ที่ถ้าตอนนี้คุณมีความสุขคุณสำเร็จแล้วใครจะไปถึงไหนจะได้อะไร ไม่เกี่ยวไม่สนไม่แคร์ นี่คือศาสตร์แห่งความสุขที่แท้จริง และมนุษย์ไม่รู้ ชีวิตมันต้อง เพราะอะไรที่หลายคนตามหาความสำเร็จสุดๆเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อเขาคิดว่าถ้าเขาสำเร็จอ่ะมันจะนำพาซึ่งความสุขมาให้เขา ความสำเร็จคือการลงมือทำและใช้เวลา แต่อะไรง่ายกว่าความสุขทำได้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอ ฉันจะไม่ยอมมีความสุขจนกว่าจะได้งานใหม่ ฉันไม่ยอมมีความสุขจนกว่าจะได้ย้ายบ้าน ฉันจะไม่มีความสุขจนกว่าฉันจะได้เปลี่ยนรถคันนี้ ฉันจะไม่ยอมมีความสุขจนกว่าฉันจะเปลี่ยนสามี <laughs> ฉันจะไม่ยอมมีความสุขจนกว่าไอ้เพื่อนร่วมงานคนนี้มันจะถูกไล่ออก คุณไปพึ่งสิ่งภายนอกมากเกินไปหรือเปล่า ฉันไม่ยอมมีความสุขจนกว่าพนักงานคนนี้มันจะเปลี่ยนนิสัย ฉันจะไม่ยอมมีความสุขจนกว่าคนนี้มันจะมาขอโทษฉัน เอาความสุขไปผูกที่อื่นตลอด ฉันไม่ยอมมีความสุขจนกว่าจะได้กระเป๋าใบเนี้ย ฉันไม่ยอมมีความสุข จนกว่าจะได้รถคันนี้ เอาความสุขไปผูกไกลจังเลย <laughs> ฉันไม่ยอมมีความสุขจนกว่าสามีจะมาขอโทษหรือเปลี่ยนนิสัย อับราฮัมฮิกส์บอก อับราฮัมฮิกส์ผู้นำจิตวิญญาณของโลกบอกว่า มีความสุข โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งว่า คุณจะต้องเปลี่ยนใครใครจะต้องเปลี่ยนจนกว่าคุณจะมีความสุข คนที่พยายามควบคุมคุณฟังดีๆนะ คือคนที่มีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ ก็เลยต้องบอกเธอต้องเป็นอย่างนี้ฉันถึงจะมีความสุข เธอต้องเปลี่ยน เธอต้องเปลี่ยนนิสัยเธอต้องเป็นอย่างเงี้ยเธอต้องเป็นอย่างนี้นะเธอต้องเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเธอไม่เป็นอย่างเงี้ยฉันจะไม่ยอมมีความสุขต้องพึ่งที่จะไป control คนอื่นควบคุมคนอื่นให้คนอื่นเป็นอย่างที่ตัวเองอยากให้เป็น เพราะฉะนั้นใครพยายาม control ใครอยู่ตอนนี้ใครพยายามควบคุมใครอยู่ตอนนี้เปลี่ยนลูกเปลี่ยนสามีพยายามต้องเธออย่างนั้นต้องอย่างนี้ โอ้เครียดกับลูกครู เครียดกับสามีเครียดกับลูกเครียดกับพ่อกับแม่เครียดกับพี่กับน้อง หนูมีความสุขไม่ได้ตราบใดที่น้องชายยังดื้อขนาดนี้ตราบใดที่น้องชายยังไม่เอาไหนหนูมีความสุขไม่ได้ ความสุขหนูไปผูกที่น้องชายแล้ว วันนี้สอนแพงมาก ตั้งแต่ไหนแต่ไรครู พี่น้องไม่เอาไหน หนูเนี่ยทุกข์ หนูเนี่ยทุกข์มากเลยนะกับครอบครัว นี่คือหลัก สัจธรรม หลักสัจธรรมก็คือว่าถ้าคุณพยายามไปเปลี่ยนใครเนี่ย มันแปลว่าคุณเนี่ย ไปพึ่งเขา เพื่อที่ตัวเองจะรู้สึกดีขึ้น แต่ความจริง ก็คือ the truth หรือคำว่าสัจธรรมน่ะ คือไม่ว่าคนอื่นเขาจะเป็นยังไงคุณก็มีความสุขได้ ด้วยตัวเอง แรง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  คนไหนมันปากจัดคนไหนมันขี้บ่นคนไหนมันชอบด่าชอบว่าชอบพูดกันแน่กันแหน ฉัน happy ได้ by myself โดยที่เธอไม่ต้องหยุดพูดไม่ต้องหยุดบ่นเธอจะเป็นยังไงเป็นเรื่องของเธอมีความสุขแบบ for no reason ไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆใครที่เครียดทุกข์เยอะๆเพราะคนนั้นพยายามไป control ทุกคน control หรือควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปดังใจ ไปพึ่งสิ่งนั้นมากไป ความจริงคือภาพลวงตาใช่แล้วพูดถึงเรื่องความจริงใช่ไหมความจริงคือภาพลวงตาความจริง ไม่ใช่ความจริงสิ่งที่คุณเห็นอยู่ไม่ใช่ความจริงอย่าเชื่อ แต่จงเชื่อ เสียงภายในแล้วเชื่อภาพความฝันที่คุณต้องการเท่านั้นโอเคไหมอันนี้จะสอนยาวเลยใครที่อยากจะเรียนลึกๆวิธีเอาชนะความจริงนะแบบไม่ทุกข์ครูมีคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า Create Your Own Reality สอนคุณสร้างความจริงใหม่ที่จักรวาลเข้าข้างคุณ เปลี่ยนทุกสิ่งเป็นความจริงใหม่ให้จักรวาลเข้าข้าง จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าอ่ะจะเข้าข้างคุณแต่ต้องทำงานที่นี่สิ่งที่คุณเห็นอยู่ มันไม่ใช่ความจริงที่เอื้อต่อสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่หัวใจคุณต้องการ ใครอยากเอาชนะความทุกข์ที่เป็นความจริงที่ปรากฏอยู่แล้วเดินสู่เป้าหมายที่มันใช่อย่างมีความสุขคอร์สนี้ไปเรียนซะ ดีมาก คอร์สนี้นะใครที่แคปหน้าจอเอาราคาพิเศษไปเลยครูให้ราคาพิเศษราคาหน้าช็อปราคาหน้าช็อปนะเป็นราคาที่สูงกว่านี้ใครอยู่ตรงนี้ครูให้ 7,900 7,900 บาทแคปหน้าจอไปที่ inbox ครูขาหนูอยากเรียน ทำอย่างไรถึงจะเอาชนะความทุกข์ได้กับความจริงตรงเนี้ย แล้วมีอีกคอร์สหนึ่งบันไดไต่อารมณ์เรื่องอารมณ์ ต้องไปเรียน ถึงคุณจะทำตามหัวใจตัวเองหรือไม่ทำยังไงก็มีคนหมั่นไส้อยู่ดีใช่เปล่าใช่ไหม เวลามีคนหมั่นไส้เวลามีคนว่าเวลามีคน วิจารณ์ เป็นเพราะคุณน่าสนใจอย่างที่ครูเคยสอนไง Nobody kicks the dead horse ไม่มีใครเตะม้าที่ตายแล้ว มันแปลว่าไม่มีใครสนใจคนที่ล้มเหลว มันแปลว่าคุณเป็นคนสำเร็จ จบไหม ไม่มีใครไปเตะคนล้มเหลวไม่มีใครสนใจคนล้มเหลว เขาสนใจคนที่น่าสนใจคนสำเร็จอย่างคุณ คนที่มีความสุขอย่างคุณมันทำอะไรทำไมมีความสุขงี้เนี่ยมันใช่ <laughs> เพราะเขามีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้เขาก็เลยต้องพึ่งพากันพูดว่าด่าวิจารณ์ทำลาย ติชินนินทา เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือขึ้นมานิดนึง ดีขึ้นมานิดนึง มีข้อหนึ่งที่จะ ช่วยให้คุณเนี่ย สนุกแล้วก็นึกอะไรออกนะเพราะเวลาคุณเอาจริงกับชีวิตคุณนึกอะไรไม่ออกคุณไม่สร้างสรรค์จิตที่เปรียบเทียบมันคิดอะไรไม่ออก ถ้าอยากนึกอะไรออกอยู่ในโฟลว์ของความสุขโฟลว์ของความสนุก เพราะคุณกำลังทำสิ่งที่มันฝืนใจตัวเองฝืนใจแปลว่าอะไร คือใจมันไม่ได้อยากทำแต่มันต้องทำ <laughs> นี่คือศาสตร์แห่งความสุขที่เจ๋งที่สุดเลยอะ มนุษย์เนี่ยทำอะไรที่ฝืนใจตัวเองตลอดเลยอะ คนที่ฝืนใจนั้นอาจจะมีเงินเป็นพันล้าน อาจจะมีมรดกมากมาย แต่ยังไม่เข้าใจคำว่าใจ หัวใจ ชอบอะไรไม่รู้ อะไรที่ทำแล้วมีความสุขไม่รู้ แต่อยู่แต่กับสิ่งที่ไม่ชอบ อยู่กับสิ่งที่ทำให้ตัวเองอารมณ์เสียตลอดเวลารู้แค่นี้ อยู่กับเรื่องที่มันทำให้ตัวเองหงุดหงิด แต่ศาสตร์แห่งความสุข ศาสตร์แห่งความสุขความก้าวหน้าในเรื่องของความสุขคืออะไรที่ทำให้คุณไม่มีพลังเลิกทำ โอเคเปล่า ถ้าอยากจูนไอเดียอยากจะนึกอะไรออกเอาตัวเองไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบซะ พอเวลาคุณทำอะไรที่ตัวเองชอบเป็นไงคะมีความสุขไหมใครที่มีเรื่องเครียดๆนะฟังไว้เวลามีแค่ now เท่านั้นมีแค่ตอนนี้ อย่าไปคิดถึงอดีตอดีตเวลาคุณคิดถึงมันแล้วคุณอารมณ์เสียคุณกำลังทำลายปัจจุบันจำไว้เวลาคุณมีแค่ now อดีตที่เกิดขึ้นแล้ว ปล่อยมันทิ้งมัน เอามันทิ้งขยะให้หมดทิ้งขยะให้หมด now now ทำอะไรที่ฉันจะ be happy now ทำยังไงให้ฉันมีความสุขได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย เอาแถมไปอีกข้อนึง กลัวความคิดคนอื่น <laughs> กลัวความคิดคนอื่น กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าตัวเองไม่สำเร็จ กลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ กลัวที่สุดในโลกกลัวอันดับหนึ่งกลัวความคิดคน ใคร yes ช่วยพิมพ์ yes มาหน่อยนี่คือสิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุดในโลก ที่เครียดไม่ใช่อะไรหรอกค่ะครูอ๋อถามพอมาทบทวนกับตัวเองจริงๆอ๋อนี่เรากลัวคนอื่นคิดกับเราแบบนี้นี่เอง <laughs> เรากลัวว่าโอ้เดี๋ยวเขาจะว่าเราล้มเหลวโอ้เดี๋ยวกลัวเขาจะว่าเราไม่เอาไหนโอ้เดี๋ยวกลัวเขาจะว่าเราจะไปไม่รอดโอ้เดี๋ยวกลัวว่าเขาจะคิดว่า กลัวว่าเขาว่า กลัวว่าเขาคิดว่าอย่าใช้ความกลัวนำ ถ้าคุณใช้ความกลัวนำคุณทำอะไรไม่ถูก คุณจะเจออุปสรรคเยอะแยะงง แต่จงใช้ความรักใช้หัวใจใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์นำ ใช้ความรักนำ อะไรที่คุณรักที่คุณชอบใช้สิ่งนั้นนำ แต่ถ้านำเอาตัวเองนำ action ตัวเองด้วยความกลัวเนี่ยสเปะสปะงงไปหมดทำผิดทำถูก เพราะกลัวกลัวไม่ทันเขา กลัวว่าเขาจะหาว่าไม่สำเร็จกลัวเขาจะหาว่าอย่างนั้นกลัวว่าเขาจะหาว่าอย่างนี้ action ของคุณจะสเปะสปะ มันไม่ใช่การลงมือทำที่ออกมาจากแรงดลใจ สอนยาว ยิ่งสอนยิ่งงอก ขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆ แล้วก็ take life ใช้ชีวิตแบบเป็นเรื่องสนุกนะ ใครจะอย่าไปกลัวความคิดคนอื่น โอเค ว่าเขาจะมองคุณยังไงสำคัญว่าคุณเนี่ย มองตัวเองแบบไหน โอเค ฉันเป็นคนสำเร็จจบ ถ้าวันนี้คุณมีความสุขคุณสำเร็จแล้วจบ